บ้านใหม่ ลำเพลินวงศกร พลิกดังเพราะห่อหมกฮวกเอาไปฝากป้า ลำเพลินวงศกรเป็นหนุ่มหล่อหน้าใสที่มีใจรักในการร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กๆ และได้เข้าประกวดในรายการเดอะสตาร์ แต่เพียงแค่เขาร้องเพลงท่อนแรก ก็โดนรับเชิญให้ลงจากเวที จากนั้นลำเพลินก็ไม่คิดที่จะประกวดเวทีไหนอีกเลย แต่เขาก็ไม่เคยทิ้งความฝัน ทำเพลงลงใน YouTube และฝันของเขาก็เป็นจริง เมื่อเพลงห่อหมกฮวกเอาไปฝากป้า มียอดวิวสูงสองร้อย
ถึง
ล้านวิวภายในไม่กี่วัน ทำให้ลำเพลินเป็นที่รู้จักและมีผลงานเพลงมาอย่างต่อเนื่อง ก่อนที่จะตัดสินใจเข้าประกวดน้องใหม่ไต่ดาว โครงการสอง จากเวทีฝันสู่เวทีจริง และได้ออกอัลบั้มน้องใหม่ไต่ดาวโครงการสอง จากเวทีฝันสู่เวทีจริง โดยลำเพลินยอมรับว่าเพลงห่อหมกฮวกเอาไปฝากป้าทำชีวิตเปลี่ยน เพราะเพลงนี้ทำให้มีคนรู้จักมีงานคอนเสิร์ตเข้ามาตลอด ส่งผลให้ชีวิตเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ทำให้ชีวิตเปลี่ยนไปมาก ซึ่งก่อนวันนี้ก่อนหน้านี้ไม่เหมือนกัน มีคนรู้จักเรามากขึ้น มาชื่นชอบ ถือว่าเพลงนี้พลิกชีวิตไม่ว่าจะเป็นเราหรือทางเต๊ะตระกูลต่อ เองก็ตามทำให้ครอบครัวดีขึ้น ดูแลคุณแม่กับคุณยายได้อย่างสบาย ใครจะรู้ว่าลำเพลินวงศกรนักร้องหมอลำวัยรุ่นสุดฮอตที่นำความอีสานมาเผยแพร่ผ่านเสียงเพลง ไม่เคยมีความฝันอยากเป็นนักร้องเลย ความใฝ่ฝันในวันเด็กของลำเพลินอยากเป็นทหาร เพราะอยากใส่เครื่องแบบคิดว่าอาชีพที่เท่และทำหน้าที่ปกป้องประเทศนั้น แต่ด้วยพรสวรรค์การเป็นนักร้องที่มีอยู่ในตัวทำให้เขาไม่ได้เดินตามเส้นทางความฝันการเป็นทหาร แต่มาอยู่บนเส้นทางนักร้องหมอลำที่มีแฟนเพลงให้การตอบรับอย่างมากมาย บรรลุเป้าหมายในชีวิตแล้วโอปป้าใส่หมอลำลำเพลินวงศกรหลังเจอหน้าพ่อแท้ๆที่ขาดการติดต่อมา สิบเจ็ด ปี สมกับการรอคอยหวังเป็นศิลปิน เพื่อใช้ชื่อเสียงตามหาพ่อได้ง่ายขึ้น ก่อนจะใช้สื่อโซเชียลทาง เฟซบุ๊ก สืบหาพ่อจนเจอตัวและเดินทางไปเจอหน้าพ่อที่จังหวัดสระบุรี โดยหนุ่มลำเพลินยังเผยว่าที่ผ่านมาไม่เคยน้อยใจหรือโกรธที่ทิ้งไป เพราะปัญหาของผู้ใหญ่ที่ต้องเคลียร์กันเอง และตนมีครอบครัวฝั่งแม่ดูแลทำให้รู้สึกไม่ขาดความอบอุ่น หลังเห็นความเป็นอยู่ที่ลำบากของพ่อก็ให้เงินหากขัดสน หรือพ่อหมุนเงินไม่ทันก็มาขอความช่วยเหลือได้ แต่บอกพ่อตามตรงว่าตนต้องขอดูแลฝั่งแม่ที่เลี้ยงดูมาเป็นหลัก วันนี้สบายใจแล้วที่ได้ดูแลทั้งพ่อและแม่แม้จะไม่ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน เพราะพ่อก็มีครอบครัวใหม่แล้ว